เราเจอลงทองแบบนี้ในพิมพ์เสมาเขาตีเป็น พ่อโตวิหารทอง แต่พอมาเจอพิมพ์ที่เป็นปู่ศุขล่ะ
ครับ
เห็นป่ะ
หนีไม่ได้เลย
พอมาเจอพิมพ์ที่เป็นปู่ศุขปั๊บ ซึ่งผมบอกเสมอว่า พระอันนั้นน่ะไม่ใช่พ่อโตวิหารทองหรอกเป็นพระปู่ศุข นะฮะไปตีเป็นพ่อโตวิหารทองไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันหรอกครับแค่อยากจะจำกัดให้ปู่ศุขเหลือน้อย อ่ะนี่ผมมีพระองค์หนึ่งเมื่อวานผมเพิ่งรื้อเจอ โอ้พระโชติวัฒโนแม้ผมไม่มีพระแต่มีคนมาพิมพ์ก็ขอบคุณครับพ่อโชติวัฒโนเก่งมากนะ ผมเอาว่าพ่อปู่โชติเนี่ย แพงกว่าปู่โต๊ะในอดีต และปู่โชติวัฒโนเนี่ยเหรียญท่านก็แพงกว่าเหรียญปู่โต๊ะมาจากในอดีตและเป็นเพื่อนปู่โต๊ะด้วย เชือกคาดเอวเนี่ย ก็ต้องปู่เชือกพ่อโชติวัฒโน ขาดการสืบสานสืบทอด แค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ ผมก็พยายามสืบสานสืบทอดเท่าที่จะทำได้ ขอบคุณนะครับคุณคิดแล้วกันอย่างผมเนี่ยคนมาพิมพ์ถึงพ่อโชติเนี่ยผมยังรู้สึกดีเลยอ่ะ คลิปเรื่องสมเด็จผมมีใน YouTube แล้วพี่ไปดูได้ อย่างนี้ครับผมมีพระ พิมพ์สี่เหลี่ยม นะฮะ แบบหลวงปู่ศุขแต่เป็นเนื้อชิน แล้วก็ลงทอง ผมใช้คำว่าลงทอง พี่วรวุฒิ อาจจะเป็นองค์หนึ่งที่แกะ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่แกะก็ได้ ผมเกิดไม่ทัน แต่ที่พี่พูดมาเนี่ยผมเชื่อเพราะอะไรไหมเพราะชื่อพ่อคอยเนี่ยคือหนึ่งในพระที่อยู่กับปู่ศุขไง แต่ถ้าบอกพ่อเงินดัญญหอมไปแกะพ่อคอยปู่ศุขเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าบอกพ่อคอยทรงเสวยอ่ะได้ เพราะนะอาจารย์เก็บสวนลำไยเนี่ยได้ สมุกับแสงเขียวเนี่ยได้ เพราะ มีเป็นลายนามของพระที่ใกล้ชิดหลวงปู่ศุข แต่ถ้าบอกว่าเป็นพ่อคอยองค์เดียวหรือเปล่า ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นนะครับ นี่ ผมจะให้เพื่อนๆดูพระองค์นี้ นะครับซึ่งพระองค์เนี้ย เมื่อก่อนนะผมมีแต่ว่าน่าจะแบ่งให้หมดไปแล้วอันนี้เพื่อนๆเคยเห็น พิมพ์เสมาเล็กๆไหม
ใช่ไหมไม่
ที่เขาเล่นเป็นพ่อโตวิหารทอง
อ่าครับ อืม
ผมจะบอกแบบนี้ครับว่า พระเครื่องเนี่ย เป็นหลวงปู่ศุข แต่เซียนพระเนี่ยอยากจะปัดออกจากหลวงปู่ศุข เพื่อทำให้พระหลวงปู่ศุขเนี่ยเหลือน้อย จะได้ขายกันแพงๆแล้วเวลาจะปัดออกไปจะปัดไปเป็นของใครอ่ะ ก็ต้องปัดไปเป็นพระเกจิยุคร่วมสมัยแล้วก็ใกล้เคียงอยู่ในชัยนาท ก็ไปปัดออกเป็นเนี่ยพอโตวิหารทองพอปาวัดโบสถ์
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะ คนที่ปัดเนี่ย
ครับ
มีคำอธิบายไหมว่าทำไมจึงไม่ใช่ปู่ศุข ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็อย่างบอกอย่างปิดตาบ้านยางเนี่ย
ครับ
พอคนขายอยากให้บ้านยางเหลือน้อยพิมพ์แปลกๆก็ตีเป็นที่อื่น
ลืมหมดเลย
หรือตีเป็นไม่รู้ที่
ครับ
ซึ่งจริงๆก็มีสิ่งที่นะครับถ้าสืบจากวัตถุมงคลอ่ะมันสอดคล้องได้ ทองที่นะฮะลงในอดีต เป็นทองเปลวป่นเป็นผง
ครับ
ผมต้องบอกแบบนี้ก่อน
อืม
บางคนไม่เข้าใจทองที่ลงในอดีตเนี่ยเขาไม่ได้เอาทองเป็นแผ่นมาแปะ
อ่าครับ
เขาเอาทองเปลวมาป่นเป็นผง
อืม
นะครับ นี่ ก่อนแล้วถึงจะทำให้ติดไปกับพระ
ครับ
ไม่ใช่เป็นแผ่นแปะ ฉะนั้นถ้าคุณไปเจอทองพระเกจิในยุคโบราณ คุณไปส่องคุณจะรู้เลยว่าลักษณะของทองเปลวจะถูกป่นเป็นผง
อืม
อันนี้คือตรงยุคโบราณก่อน นะครับสอง เราเจอลงทองแบบนี้ในพิมพ์เสมาเขาตีเป็น พ่อโตวิหารทอง แต่พอมาเจอพิมพ์ที่เป็นปู่ศุขล่ะ
ครับ อืม ยังไงดี
เห็นป่ะ
หนีไม่ได้เลย
พอมาเจอพิมพ์ที่เป็นปู่ศุขปั๊บ ซึ่งผมบอกเสมอว่า พระอันนั้นน่ะไม่ใช่พ่อโตวิหารทองหรอกเป็นพระปู่ศุข นะฮะไปตีเป็นพ่อโตวิหารทองไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันหรอกครับ
ครับ
แค่อยากจะจำกัดให้ปู่ศุขเหลือน้อย เห็นไหมครับพอมาเจอองค์นี้ ในยุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนน่ะมีเฟซบุ๊กมีโซเชียลในมือ
อ่า
การที่จะเจอเอกสารต่างๆนี้มันง่ายเซียนพระเตรียมใจไว้เลยนะครับความจริงอีกเยอะแยะมากมายจะถูกเปิดเผย แล้วเราควรจะเอาความจริงที่เหล่านั้นกลับมาบูรณาการพระเครื่องให้มันชัดเจนไม่ใช่ต่อต้าน คุณจะได้เจอข้อมูลต่างๆอีกมากมายที่มันเหมือนเซียนพระพูดกัน เพราะยุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนมีสื่อในมือ นี่ครับ เห็นไหมครับผมจึงบอกว่านี่คือปู่ศุข 1,000,000%และที่เป็น พระแบบเดียวกันเนี้ยแล้วลงทองอ่ะ ก็เป็นของปู่ศุข เพราะอะไรเพราะปู่ศุขเป็นที่ที่มีช่างในการเทตะกั่ว เราอ่ะถูกหลอกว่าพระเขาทำกันเองที่วัด วัดไหนมีวัตถุมงคลก็จะต้องนั่งทำกันที่วัดไม่ใช่ครับ เขาต้องมีสถานที่ที่หนึ่งเป็นแหล่งผลิต ที่รู้วิธีการรู้เชมีช่างอยู่ที่นั่น กูวัดห้วยเสือเทียบได้ไหม วัดห้วยเสือไม่ได้ลงทองแบบนี้สิ
ใช่
นี่ ปู่ศุขผมแบ่งให้ได้อยู่แล้วแต่ผมอยากจะบอกว่าใครที่มีพิมพ์เสมาแล้วลงทองแบบนี้
ครับ
เอามาขายผมให้หมด เพราะผมมาเจอองค์ที่ทำในเวลาไล่เลี่ยกัน ลงทองตัวเดียวกันที่เป็นพิมพ์ปู่ศุขแล้ว ครับขอบคุณครับพี่ตู่ร้านทราย พี่ตู่ร้านทรายนี่อยู่ผมมาไม่น่าต่ำกว่า5-6 ปี5 ปี
ห้าทีม
นี่ครับ โอ้โหนี่แล้วเนี่ย เป็นพระหลวงปู่ศุขพิมพ์ที่ จะต้องบอกอย่างนี้นะ แขวนสบายใจเพราะอะไรเพราะเก๊ไม่ทำพิมพ์แปลก
จริงพี่
เก๊ทำเฉพาะพิมพ์ที่ขายได้
ลงทองขายไม่ได้
เก๊ไม่ทำพิมพ์แปลกแล้วเก๊ไม่ทำอะไรพิสดาร นี่ครับ หลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า แน่นอนครับเพราะแขวนพระปู่ศุขแบบนี้ถ้าเราเข้าใจวิธีการผลิตแล้ว เรามีข้อมูลในการวิเคราะห์เรื่องแท้กับเก๊แล้ว พระหลวงปู่ศุขที่แขวนสบายใจแบบนี้ แถมยังไม่ต้องจ่ายแพงด้วย และแขวนสบายใจในข้อมูลในการดูแท้เก๊พิสูจน์แท้เก๊ได้อย่างง่ายดายด้วย อ้าวปู่ศุข แล้วปู่ศุขเป็นพระที่แปลกนะเวลาใส่ตลับจะสวย แต่เวลาอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ค่อยมีเสน่ห์แต่เวลาใส่ในตลับสวยเลย นะครับ นี่ประกันให้ตลอดชีวิตกับหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าองค์นี้ โอ้โห นี่ฮะแบบนี้คือเป็นพระที่แท้ดูง่ายผมประกันแท้ตลอดชีวิต องค์นี้ถ้าใครดูเก๊นะอธิบายได้ว่าเก๊ไงให้10,000นี่แล้วใครซื้อไปนะฮะถ้าเก๊นะผมคืนเพิ่มมาอีก 5,000 อันนี้แท้ดูง่ายใครอยากได้ปู่ศุขแขวนแบบสบายใจรายการแรกวันนี้เลยครับนะครับคือการลงทองเนี่ยทองอ่ะคือสิ่งที่มีค่า
ใช่ในยุคนั้นนะ
มีค่าอยู่แล้วฉะนั้นการลงทองทำกระไหล่ทองลงทองเนี่ยเขาจะทำให้ในวาระสำคัญสำคัญและคนสำคัญสำคัญ แล้วพระลักษณะแบบนี้เป็นพระที่แขวนได้สบายใจแล้วไม่เจอ เขาเรียกนะไม่เจอของแท้บ่อยๆเพราะการที่ทำแล้วต้องลงทองเนี่ยถือว่าเป็นวาระสำคัญ นะครับนี่พี่กายบอกแบบนี้ถ้าเก๊จ่ายให้อีก10,000เอาสองเพื่อนพี่ๆ ถ้าราคาปู่ศุขแบบนี้คุณจะต้องถ้าซื้อประภามณฑลปู่ศุขนะต้องจ่ายกันหลักแสนหรือหลายแสนครับ โอ้โหเอาละครับ หมดเวลา 20,000 กว่าบาทนี่ตะซื้อเต่าปลดหนี้ปี36เนื้อทองแดงยังไม่ได้ โหรายการนี้ใครได้ไปครับผม
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่พรโวเลศนะครับ 25,800ครับ พี่จิรเดชไม่ทันนะครับ
เครียดตั้งแต่รายการแรกเลย ผมเครียดตั้งแต่รายการแรกเลย ถ้าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองห้า 20,000 กว่าบาท ไม่รับพระเอาตังไป 5,000 แค่คุณไม่ต้องไปจ่ายองค์ละแสนน่ะ คุณก็ประหยัดไปหลายหมื่นแล้ว แล้วได้แขวนหลวงปู่ศุขแท้ๆยังไงได้แขวนปู่ศุข สิ่งที่ขอเนี่ยมันต้องได้เร็วกว่าแขวนลูกศิษย์ท่านอยู่แล้ว แล้วผมบอกเลยนะนี่เป็นองค์ดาราใน YouTube แล้วเนี่ยจะเป็นองค์ที่ทำให้เพื่อนๆรู้ว่าถ้าเพื่อนๆไปเจอพระ หลวงปู่ศุขลงทองแบบนี้ นะฮะแท้อัตโนมัติ เพราะโตวัดคู นะครับ อันนี้เป็นเหรียญของคือผมอะเคยได้พยัญพ่อโตวัดคู ปั๊มสกรีนรูปคู่กับพ่อเปลี่ยนวัดใต้ นะครับปั๊มสกรีนคู่กับพ่อเปลี่ยนวัดใต้ นะครับ และ จากประสบการณ์การเล่นพระของผมอะ พ่อโตวัดคูเนี่ยที่เป็นบล็อกที่ตรงปีนะ
ครับ
ผมน่าจะเป็น ผมเคยลงเฟซไปเมื่อประมาณปีที่2 ปีที่แล้ว ว่าพ่อโตวัดคูบล็อกแรก เนี่ย คือบล็อกที่ตัวหนังสือ และงานแกะเนี่ย ตรงปี85ผมเขาเรียกเป็นบล็อกตาลึกเนี่ยที่ตาเป็นหลุมแบบเนี้ย ลักษณะของตาลึกตาเป็นหลุมอย่างนี้ก็จะแกะนี่ไงพ่อเงินมันจะหอมช่างสนั่นศรีพลินน่ะ
ใช่
นี่
หลุมมันก็เป็นขีด
คืองานตรงปีลมตรงปีเนื้อตรงปี นะครับและในปี2485เนี่ยแน่นอนครับ ช่วงนั้นเกิดสงครามโลก พระเหรียญพระคณาจารย์ที่สร้างปี2485จึงสร้างขึ้นมาเพื่อ ให้คนไปใช้
ใช้ในศึก
ในสภาวะศึกสงคราม เหรียญดังๆที่สร้าง85กงจักรพ่อแช่มวัดตากล้อง
ครับ
พ่อจงวัดหน้าต่างนอก
อืม
เห็นไหมฮะพ่อจงวัดหน้าต่างนอก พ่อจาดบางกระเบา
ครับ
พ่อลุ่งท่ากระบือ นะพ่อคงบางกระพร้อม
ใช่
8485เนี่ยพ่อโตวัดคู เหรียญเนี้ยคือพ่อโตวัดคูเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าท่านจะมีลูกอมของท่านเป็นลูกอมห่อฟอย
อืม
ก็แพง
ครับ
พ่อโตวัดคูเนี่ยเหรียญบล็อกแรกของท่านเนี่ย เอาง่ายๆนะ จะพบเจอบล็อกแรกจริงๆเนี่ย ถ้าเทียบกับเอาว่าถ้าเทียบกับเหรียญพระคมกับพร้อมอ่ะ
ครับ
ผมเอาพระคมกับพร้อมเจอเยอะกว่า
ใช่ใช่
ยิ่งเทียบกับป่าตาลพ่อคงป่าตาลพ่อคงเจอเยอะกว่าพ่อโตวัดคู และเอาง่ายๆว่า ท่านสร้างเหรียญ เนื้อเงินได้ในยุคปี 85พระเกจิที่ทำเนื้อพิเศษได้ในยุคปี85ไม่ธรรมดาพ่อแช่มวัดตากล้องยังไม่มีเลย
ครับ ใช่
นะครับ พ่อโตวัดคูผมบอกเลยว่าเก่ง นะฮะ นี่ เหรียญเมืองแม่กลองเนี่ย ยอดนิยมแทบทั้งนั้น248กว่า แต่ด้วยความที่ว่าโตเนี่ย เซียนพระเนี่ยเขาชอบหลอก คือพระเนี่ยมีย้อนยุคถึง3บล็อก เซียนพระก็เวลาเจอบล็อกแรกก็จะหลอกซื้อเป็นย้อนยุค เพื่อจะเอาบล็อกที่ตรงยุคได้ซื้อราคาถูก
ครับ
แต่บล็อกแบบนี้ คนพื้นที่เขาซื้อหมดคือพระเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเซียนพระรู้แล้วว่าใครซื้อ
ครับ
แต่เวลาซื้ออยากได้กันมาเยอะก็ไปสวดว่าเป็นบล็อกเสริม ทำให้คนเนี่ยข้างนอกดูกันไม่เป็นแต่คนดูเป็นก็จะหลอกกินตับชาวบ้านเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ ซึ่งเหรียญแบบนี้ เอาง่ายๆ2485สร้างเนื้อเงินเนื้อทองแดงได้คู่กัน นะครับ อ้าวใครอยากได้กดโอเคมา นี่ครับ แฟนเพจผม นะฮะผมเคยลงเฟซไว้ไปดูนะเพื่อนๆดูว่าให้เนี่ย เป็นบล็อกหน้าเนี่ยตาลึกตาเป็นหลุมตาลึกเนื้อลมเหมือนกับพระคมกระพร้อมอ่ะ
ครับ
เห็นไหมครับบนศีรษะท่านนี่ยิ่งจะมีเส้นเครื่องหมายถูก นี่ อยู่บนศีรษะของท่าน อ้าว ใครอยากได้กดโอเคมา ทองก็ต้องมีหมื่นกว่าบาทอยู่แล้วครับแล้วเวลาเลี่ยมทองอย่างดีอ่ะแขวนหน้าใช้ใครแขวนเหรียญพ่อโตวัดคูนะแล้วไม่เหนียวนะไม่คงกระพันชาตรีไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมเอาศักดิ์สิทธิ์พอๆกับพระเปลี่ยนวัดใต้อ่ะถ้าเป็นศิษย์พ่อเปลี่ยนนะแล้วทำผ้ายันคู่กับพ่อเปลี่ยนเลย คู่กันเลยผ้ายันในผ้ายันหนึ่งผืนเนี่ยมีรูปพ่อโตวัดคูกับรูปพ่อเปลี่ยนวัดใต้คู่กันอ่ะ นี่ครับบล็อกแรกเป็นแบบนี้ใครที่อยากได้พ่อโตวัดคูและอยากได้บล็อกแรก ผมหาบล็อกแรกมาให้คือคุณตัดปัญหาเรื่องการผิดบล็อกไปแล้วถ้าเช่ากับผม นะฮะแล้วแบบนี้เวลาแขวนมาให้ใครดูใครไปสวดบล็อกเสริมคุณบอกเลยเนี่ยบล็อกแรกถ้ามีแบบนี้หามาขายผมนะถ้าบอกเสริมอ่ะคนนั้นจะเงียบทันทีก็คือเขาอะสวดคุณว่าเขาอยากซื้อ นะครับใช่ครับพี่จิรเดชเหรียญท่านหายาก ตอนนั้นในความหายากนะคือพบเจอน้อยกว่าพระเกจิ เมืองแม่กลองหลายองค์ นะครับอ้าว เอาว่าเก็บพระในบ้านเป็น10 ล้านน่ะ มีเหรียญพ่อโตวัดคูบล็อกแรกแล้วหรือยัง2485 นี่ครับ2 นาทีราคาแรกมาโอ้พี่มีนสวัสดีครับเนี่ย ถ้าประมูลไปแล้วช่วยบอกผมหน่อยนะทำไมมีคนตามหาเหรียญพ่อโตวัดคู ก็อาจจะเป็นเพราะติดตามเพจผมมานานแล้วไม่ค่อยเห็นเหรียญพ่อโตวัดคูออกมาแบ่งปัน คือสะสมพระเครื่องเมืองแม่กลองเนี่ยก่อนปี2500ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ครับ
ถ้าที่สะสมมักจะไม่ได้ ก็จะมีนะพ่อโตวัดคู ลูกอมท่านยังเป็นสุดยอดเครื่องรางเมืองแม่กลองเลยครับ ราคานี้ ยังไม่ได้จะได้ราคาตัวเหรียญเปล่าๆหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ นี่ราคานี้จะได้ราคาตัวเหรียญเปล่าๆยังไม่รู้เลยครับ รายการนี้ผมกลัวโดนไม่มีกินตับจังเลย นะพี่พรวเรศ 250,000 เลย ปิดด่วนให้เลยถือว่าสมศักดิ์ศรี อ๋อใส่มา 26,000 ไม่ใช่ละหมดเวลาครับ บล็อกแรกนี่เหรียญตัวเปล่าก็น่าจะคือเหรียญแบบนี้ไม่มีราคากลางครับ ตรงกันไหมแอดมิน ให้แอดมินขานก่อน 26,700 ไหม
ใช่ครับ
พระอาจารย์หอมครับ
อาจารย์หอมนะครับปิดแล้วนะครับปิดที่พี่พระอาจารย์หอมนะครับ26,700นะครับพี่ทิติพันธ์ไม่ทันนะครับ
ก็ครับ
พี่วีระไม่ทันนะ
ก็เอาง่ายๆว่าเก็บพระในบ้านเนี่ยคือณวันนี้เราอะอยากจะได้นะพ่อโตวัดคูแต่เราไม่รู้ว่าบล็อกแรกเป็นยังไง ไอ้คั้นผมจะหาบล็อกแรกมาให้ดูก็แสนยากเย็น นี่นะ โอ้โหครับพร้อมเลี่ยมทองนะ ฉะให้สุดต้องอีกเหรียญ เกาหัวแป๊บเลยผมเจอเหรียญนี้ เอามา แล้วต้องบอกนะครับ ว่าพ่อโตวัดคูเนี่ย ผมจะบอกให้นะ เน็ตเนื้อเงินก็มี2บล็อก
อ่า
บล็อกเนี้ยเป็นบล็อกที่หายากที่สุด
อื ม
นะที่ผมเรียกไว้คือถ้าทองแดงไปแล้วเงินก็ ถ่ายรูปเก็บไว้ได้แต่ภาพนะฮะ นี่ เนื้อเงินมี2บล็อกบล็อกนี้เป็นบล็อกหายาก
ครับ
แกะได้หน้าท่านเหมือนมีชีวิตเลยเห็นไหมครับ
ใช่ ดูมีมิติมาก
โอ้โหเหรียญนี้ ใครอยากได้กด999ให้หน่อย แอดมินขอเหรียญเมื่อกี้หน่อยลูกใครอยากได้กด999ให้หน่อย มา เหรียญเนี้ย คือเอาง่ายๆว่าคนที่เล่นมาโตวัดคูอะ
ครับ
ไม่รู้ด้วยว่าเนื้อเงินเนี่ยมี2บล็อก
อืม
เพื่อนๆดูตรงนี่ สระอูนะ สระอูเหรียญเนี้ยจะชนกับหางเลข2
อืมจะชน
แต่สระอูเหรียญเนี้ย จะห่างจากหางเลข2 นะฮะแล้วเหรียญเนื้อเงินเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมประกาศซื้อ ผมซื้อเหรียญละ 20,000 บาท 30,000 ซื้อจนคนแม่กองไม่มีขายให้ผมอะ
ครับ
แล้วผมก็เก็บเหรียญนี้ไว้เพราะเป็นเหรียญเนื้อเงินบล็อกที่หายาก เหรียญเสริมเนี่ย ผมรับซื้อเหรียญละพันนะตอนนั้นเอามาวิจัยอะ
ครับ
ผมเคยทำไลฟ์ไปครั้งหนึ่งด้วย พระอาจารย์หอม เอานะครับว่าเหรียญพ่อโตวัดคูเนื้อเงินนะเหรียญเนี่ยคือบล็อกหายากที่สุด โหหน้าท่านมีชีวิตจริงๆ เอา2 นาทีเท่าเดิมพอก็ถ้าพี่เอาทองแดงมา5 เหรียญน่ะ
อ่า
เหรียญละ 20,000 แสนน่ะ ศักดิ์ศรีก็เท่าเนื้อเงินไม่ได้
ใช่
แต่ในความเป็นเนื้อเงินถ้าเนื้อเงินบล็อกปกติ
ครับ
นะครับให้เหรียญละ 35,000 นะ10 เหรียญ 350,000 ก็ไม่เท่า บล็อกนี้ ซึ่งพระเครื่องแบบนี้ผมแบ่งให้แฟนเพจไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีกลับมาให้อีก มีเสน่ห์ไหมคือเหรียญเนื้อเงินสมัยโบราณเห็นไหมครับ
ใช่
เนี่ยแล้วช่างสนั่นศรีพลินเนี่ยแกะได้มีชีวิต ดูหน้าดูตา ทองผมตีทองให้ 15,000 ถ้าราคานี้เหรียญ 20,000 ไม่ได้ครับเนื้อเงินเจอเหรียญนี้เหรียญแรก เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ใครได้ไปแล้วผมต้องคิดถึงผู้ที่ได้ครอบครอง ใช่ครับเหมือนหลวงปู่เขามองเราอยู่ เนี่ยงานแกะของ ช่างสนั่นศรีพลิน โอ้โหเพื่อนๆโหต้องบอกว่าเหรียญนี้กับราคานี้ เอาว่า พ่อคงมากระพร้อมเองยังไม่มีเหรียญเนื้อเงินน่ะ
ใช่พี่
ยังไงคุณมีเหรียญนี้นะผมจะคิดถึงคุณไปอีกนานแสนนานครับ นี่เนี่ยหายากพอกับเทียนปลาไก่นี่คุณณเดชน์กิกิมูยะเขาบอกหายากพอๆเหรียญหลวงปู่เทียนว่าปลาไก่สุดยอดไหมครับ ผู้ได้เป็นเจ้าของเหรียญนี้คือ
ที่พี่ทวีนะครับ39,400นะครับพระอาจารย์หอมไม่ทันพี่มีนไม่ทันพี่ทิติพันธ์ไม่ทันนะครับ
พี่มีนไม่ทัน นี่ นะครับสมัยก่อนแม่กองขึ้นอยู่กับราชบุรีนะ
ครับ